สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้แอบมากลางดึกนะคะ แล้วก็คลีนหน้าไปแล้วด้วยหนึ่งข้าง เพราะว่าวันนี้เนี่ยตั้งใจจะมาให้ทุกคนดูกันว่า เอ๊ะ ที่คนเห็นว่าหมอจอยหน้าดีผ่านทางไลฟ์ ผ่านทางเวลาเจอข้างนอกหรือว่าลงรูปเนี่ย หมอเมคอัพหรือเปล่า แล้วหน้าจริงๆเนี่ยหมอเป็นยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยจริงๆคือผ่านการคลีนหน้าไปแล้วครึ่งหน้านะคะ คือหน้าฝั่งทางนี้ นะคะ ซึ่งจะให้ดูกันจะๆเลยว่าเดี๋ยวจะเช็ดซ้ำให้ดูนะ หมอใช้ cleansing ตัวนี้นะจ๊ะ เป็นการนิเย่ คือว่ากลิ่นมันดีแล้วก็มันสามารถล้างเครื่องสำอางเนี่ยที่ มีในเรื่องของตัว waterproof กันน้ำได้ดีโดยที่เราไม่ต้องถูหน้าแรงนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยหลายคนเนี่ย ทักหมอกันมาเยอะมากว่าช่วงนี้เนี่ยคือหน้าดีมาก แล้วก็อันเนี้ยหมอเพิ่งลองวิตามินตัวใหม่ไง คือหลายคนอะถามว่าหมอดูแลผิวยังไง ทำไมหมอถึงไม่ค่อยมีรูขุมขนเลย ทำไมถึงหน้าใส ทำไมถึงสิวไม่ขึ้นนะคะ หมอดีตั้งแต่เกิดอยู่หรือเปล่า หรือว่าหมอหน้าเป็นแบบนี้นะ อันเนี้ยต้องขอตอบตรงนี้เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยหมอเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะโชคดี คือเป็นคนที่ผิวเนี่ยไม่ได้มันนะคะแต่เรื่องของคนที่ผิวไม่มันนะแปลว่าผิวจะค่อนข้างติดมาทางแห้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ คนที่ผิวแห้งเนี่ยต้องบอกตรงๆเลยนะคะ ว่าความแข็งแรงของผิวแห้งเนี่ยน้อยกว่าคนที่ผิวธรรมดาหรือผิวมันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการดูแลของผิวแห้งจะยากกว่า เพราะว่าอะไรรู้ไหม สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ถ้าใครยังไม่นอนก็มาทักทายนะคะ แล้วก็เมาท์มอยเรื่องการดูแลผิวของหมอ อันเนี้ยจะบอกจากตัวเองเลย คือหมอเนี่ยเป็นคนที่ผิวธรรมดาถึงผิวแห้ง นะ นี่อันนี้คลีนหน้าให้ดูใช้ตัว cleansing ของ Garnier นะจ๊ะ แล้วก็นี่คลีนหน้าไปแล้วนะ ป๊าบนะคะ เห็นไหม ยังไม่ล้างคิ้วนะ เดี๋ยวคนอื่นตกใจนะคะ คือจริงๆเนี่ยหมอเป็นคนที่มีเนื้อผิวค่อนข้างแห้งค่ะ และนอกจากผิวที่แห้งเนี่ย หมอเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของ อย่างเงี้ยนึกออกปะ คือคนที่ผิวแห้งทุกคนนะคะ สิ่งที่จะตามมากับผิวแห้งคือริ้วรอยก่อนวัย เพราะว่าผิวแห้งมันจะเป็นผิวที่ขาดน้ำ และเมื่อผิวขาดน้ำปุ๊บเนี่ย จะทำให้ผิวอ่อนแอง่าย แล้วก็รับเอาสิ่งไม่ดีอะไรต่างๆมาได้ง่ายนะคะ เช่นคนที่ผิวแห้งเจอแดด ก็จะหน้าดำเร็วกว่า หรือคนที่ผิวแห้งเจอแดดเนี่ยเอ่อก็จะเกิดฝ้ากระได้เร็วกว่านะคะ แล้วก็นอกจากนี้ค่ะ สมมติผิวแห้งเกิดการระคายเคือง สมมติคนใส่แมสอะค่ะ แล้วมีผิวแห้งเนี่ย ผิวก็จะเกิดการระคายเคืองได้เยอะกว่านะคะ แล้วก็ทำให้เกิดผดได้ง่ายนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าผิวแห้งเนี่ยดูแลได้ค่อนข้างยากกว่าผิวมันนะคะ แล้วก็ควบคุมได้ยากนะคะ ค้างเหรอคะคุณตาล อันนี้เนี่ยก็จนปัญญาจริงๆ น่าจะเป็นที่อินเทอร์เน็ตนะคะ คุณสุจิตตาถามว่าหมอได้ทำจมูกไหมคะ ทำค่ะนะคะ หมอทำจมูกมานานแล้วประมาณ ห้าปีแล้วจ้ะ เกือบห้าปีแล้วนะคะ เป็นการทำจมูกแบบใช้หลังหูก็เลยแบบ ก็เลยดูเป็นธรรมชาตินะคะ เห็นไหมคะเลิศนะคะ แต่ถ้าใครไม่อยากทำศัลยกรรมก็ฉีดฟิลเลอร์ได้ที่ Doctor Joy Clinic นะคะ เดี๋ยวระหว่างทำระหว่างพูดเมาส์มอยเนี่ยก็จะ clean หน้าไปพลางๆนะ ถึงวิธีการดูแลผิวหน้าของหมอ หมอจะเช็ดเฉพาะข้างนี้เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้ดูความแตกต่างนะคะ เพราะหลายคนเนี่ยมีคำถามเยอะมากว่าหมอดูแลผิวหน้ายังไงทำไม หน้าหมอเนี่ยเหมือนไม่มีรูขุมขน บางคนก็ถามว่าแต่งหน้ายังไงนะคะ หมอต้องขอออกตัวก่อนเลยว่าเดิมเนี่ยหมอเนี่ยเป็นคนที่ผิวธรรมดาถึงผิวแห้ง และเมื่อผิวเราแห้งปุ๊บเนี่ยในบางจังหวะรูขุมขนตรงข้างจมูกนะคะ มันก็จะเริ่มกว้างนะคะ ซึ่งวิธีการดูแลของหมอก็คือ หมอเนี่ยจะทาครีมบำรุงต่อเนื่องไม่ให้ขาดเลยนะคะ และสิ่งที่หมอคิดค้นแล้วก็ไม่ใช่คิดค้นสิ สิ่งที่หมอได้ลองใช้อย่างต่อเนื่องและชอบมากมา สาม ปี คือการฉีดมาเด้คอลลาเจน คือหลายคนเนี่ยอาจจะเพิ่งเคยได้ยินนะคะว่ามาเด้คอลลาเจนคืออะไร แล้วก็มันสำคัญยังไงนะคะ แล้วทุกคนจำเป็นต้องฉีดหรือเปล่านะคะ ต้องขอเล่าก่อนว่ามาเด้คอลลาเจนนะคะ เป็นตัวเมโสวิตามินชนิดหนึ่งที่มันเป็นเรียกว่าเป็นมัลติวิตามินรวมเลย มีวิตามิน มีเกลือแร่ มี growth factor นะคะ มีสารต่างๆที่จำเป็นต่อเซลล์ผิว แล้วก็เหมือนเป็นอาหารของเซลล์อ่ะ พูดง่ายๆนะคะ แล้วก็ผสมกับคอลลาเจนเข้มข้นที่เป็นส่วนประกอบหลัก ซึ่งเมื่อเอาสิ่งต่างๆมารวมกันพวกนี้ค่ะ เอฟเฟกต์ของเขาเนี่ยจะทำหน้าที่ในการบำรุงผิวอย่างล้ำลึกถึงเซลล์ผิวชั้นลึกนะคะ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นการตอบโจทย์ว่าหลายคนทำไมใช้ครีมดีมาก แล้วก็หน้าถึงยังไม่ดีสักทีนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยการบำรุงผิวด้วยการทาครีมอะค่ะ มันได้แค่ผิวชั้นบน มันได้แค่การเคลือบผิวไว้ แต่การฉีดมาเด้คอลลาเจนเนี่ย มันเป็นการเติมความชุ่มชื้นเข้าไปในชั้นลึก แล้วก็เป็นการเติมคอลลาเจนเข้าผิวอย่างตรงจุดเนื้อออกไหม คือบางคนเนี่ยมัวแต่กิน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 คอลลาเจนอย่างเดียวใช่ไหมคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยได้ผล เพราะว่าบางทีเนี่ย ผิวของเราเนี่ยค่ะ จะมีในเรื่องของตัว ร่างกายส่วนอื่นๆนะคะ เขาจะขายคอลลาเจนอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรากินเข้าไปเนี่ย ถ้ากระดูกเราไม่ดี เอ็นข้อกระดูกไม่ดีเนี่ย คอลลาเจนก็จะไปเลี้ยงในส่วนที่จำเป็นก่อน แล้วก็ขาดมากก่อนนะคะ ทำให้กินเท่าไหร่ก็ไม่ถึงผิวสักที เพราะฉะนั้นเนี่ยการฉีดมาเด้คอลลาเจนเนี่ยจึงเป็นการเติมคอลลาเจนเข้าไปในผิวโดยตรง แล้วก็เฉพาะที่คือคอลลาเจนไม่ไปที่อื่น อยู่เฉพาะที่หน้าเท่านั้นนะคะ นอกจากนี้เนี่ยวิธีการฉีดคอลลาเจนนะคะ เขาก็เน้นเรื่องเอามาประยุกต์กันกับศาสตร์จีน คือมาเด้ของแท้เนี่ยคิดค้นจากประเทศอิตาลีนะคะ แล้วก็นำเข้าไทยผ่านอย.เรียบร้อยถูกต้อง แล้ว เขาเอามาคิดค้นการฉีดยาเข้าไปใต้ผิวแบบศาสตร์จีน คือการฉีดตามจุดฝังเข็มต่างๆ ทำให้ไม่ต้องฉีดทั่วหน้าเยอะๆ เหมือนเมื่อก่อนถ้าคนเคยฉีดเมโซเนี่ยก็จะฉีดฉีดฉีดจิ้ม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 เยอะๆหลายจุด ทำให้แบบช้ำบ้างเขียวบ้าง แต่มาเด้เนี่ยฉีดเฉพาะตามจุดฝังเข็มเท่านั้น ทำให้หลังจากที่ตัวยาเข้าไปอะค่ะ การฝังเข็มเนี่ยมันเหมือนเป็นการกระตุ้นระบบไหลเวียนของเลือดดำเลือดแดงแล้วก็ต่อมน้ำเหลือง ทำให้เมื่อฉีดคอลลาเจนเข้าไป ตรงจุดที่ฝังเข็มแบบจีนปุ๊บเนี่ยหน้าเราอะค่ะจะถูกกระตุ้นทำให้เลือดไหลเวียนดี เพราะฉะนั้นสิ่งสกปรกอะไรก็ตามมลภาวะอนุมูลอิสระที่ตกค้างอยู่ในผิว ก็จะถูกดึงออกมาจากผิวนะคะ แล้วก็ขับออกไปทางระบบน้ำเหลือง เพราะฉะนั้นจึงเป็นสาเหตุว่าทำไมคนฉีดคอลลาเจนเนี่ยหมอถึงบอกให้กินน้ำเยอะ เพราะจะขับของที่ไม่ดีเนี่ยทิ้งออกทั้งหมดเหมือนเป็นการดีท็อกซ์ล้างของเสียนึกออกปะพอล้างของเสียปุ๊บหน้าเราเซลล์ผิวเราเนี่ยก็จะพร้อมแล้วค่ะที่จะรับวิตามินต่างๆเข้าผิวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงไม่ต้องสงสัยเลยว่ามาเด้คอลลาเจนเนี่ยเป็นตัวที่ทั้งดีท็อกผิวแล้วก็บำรุงผิวในคราวเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นเหมาะมากกับคนที่ผิวไม่แข็งแรง มีผดมีผื่นนะคะ เป็นสิวง่าย เป็นรอยดำรอยแดงเยอะ หรือว่าหน้าไม่กระจ่างใสแต่งหน้าไม่ติดนะคะ แล้วก็คนที่ผิวไม่เหมาะสมคือมันหรือแห้งจนเกินไป มาเด้เขาจึงช่วยปรับสมดุลได้นะคะ ซึ่งมาเด้เนี่ยปกติถ้าคนที่ผิวแย่มากอ่ะ ฉีดอาทิตย์ละครั้ง หมอเองตอนแรกสุดอ่ะ ฉีดอาทิตย์ละครั้งอยู่ประมาณสองเดือนคือแปดเข็มหลังจากนั้นพอหน้าเข้าที่หน้าใสแต่งหน้าติดดีมากไม่ต้องเติมหน้าเลยแล้วสิวไม่ขึ้นแล้วอะค่ะ หมอก็เลยเริ่มลดลงห่างลงเป็นเดือนละสองครั้งก็คือทุกสองอาทิตย์ หลังจากนั้นเนี่ยหมอก็ฉีดแค่เดือนละครั้งนะ เห็นไหมเลิศมากแล้วคือตั้งแต่นั้นหมอก็ฉีดประมาณเดือนละ หนึ่งถึงสอง ครั้งมาตลอดเลย ตอนนี้คือประมาณสามปีละ สิ่งที่ได้คือหน้าแทบไม่มีสิวเลย แล้วผิวคือดีมากแต่งหน้าเข้ามากข้างนี้เนี่ยเป็นข้างที่ยังมีรองพื้นนะคะ อันนี้เพิ่งเช็ดไปนะ ข้างนี้เป็นข้างที่มีรองพื้น ข้างนี้เป็นข้างที่รองพื้นเนี่ยมาอยู่ตรงสำลีหมดแล้วนะ เดี๋ยวจะเช็ดให้ดูอีกข้างหนึ่งนี่ ให้ดูสำลีใหม่ นี่นะจ๊ะ สำลีใหม่ ยังไม่ได้เช็ด ปึ้ง เดี๋ยวจะเช็ดให้ดูข้างนี้นะคะ คือหลายคนถามว่าทำไมหมอหน้าเนียนจังเลยคะ หมอใช้รองพื้นของอะไร อย่าถามเรื่องของรองพื้นนะคะ รองพื้นเนี่ยใช้เอสเต้บ้าง ลังคมบ้าง ดีออบ้าง ตามความแห้งและความชุ่มชื้นและงานที่ต้องออกไปใช้ในชีวิต แต่ว่างานผิวจ้ะเธอ สำคัญที่งานผิวอันนี้หมอแต่งหน้าตั้งแต่เช้าโดยที่หมอไม่ได้เติมหน้าเลยนะคะ เพราะว่าไม่มีเวลาเติม แล้วนี่เห็นปะ รองพื้นออกมาแล้ว ใช้ตัว cleansing ของ Garnier ที่ผสมตัวเป็น oil นะคะ มันก็จะเช็ดตัวที่กันน้ำได้ ก็จะเห็นว่า นี่จ้ะ นี่เมื่อยหน้ามากเลยนะ เพราะเพิ่งทำ Ulthera มานะคะ นี่จ้ะ ตอนนี้รองพื้นมาอยู่ตรงนี้แล้ว แต่ให้ดูผิว ซูมซูม คือถามว่ามันจะเกลี้ยงเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม คือเราก็เป็นมนุษย์อะนึกออกปะ แล้วเราก็นอนดึกมันก็จะมีในเรื่องของแบบ นิดๆหน่อยๆ เช่นแบบเอ้ย รูขุมสิวอุดตันเล็กๆ รอยแกะบ้าง แต่ว่ารูขุมขนที่ชัดคือรูขุมขนเล็กลงมาก เห็นปะคะ นี่ข้างนี้เห็นปะ คือมันก็เหลือน้อยมากแล้วถ้าเกิดดูไกลๆก็คือแทบไม่เห็นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะแนะนำทุกคนว่ามาเด้เนี่ย ถ้าคนหน้าดี คือคนหน้าดีก็ควรฉีด คนหน้าไม่ดีก็ควรฉีดนะคะ แต่คนที่หน้าดีเนี่ยก็คือฉีดแค่เดือนละครั้ง อ่ะพูดตรง คุ้มมาก ปกติครั้งละแบบ สองสามพัน บาท แล้วฉีดแค่เดือนละครั้ง แล้วหน้าดีแบบนี้เป็นใครไม่เอาหรอ ไม่ซื้อหรอ หน้าที่จะดีแบบ ไม่ต้องเติมหน้าระหว่างวันเยอะอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็อยากให้ทุกคนมาลองกันนะจ๊ะ ใครอยากได้โปรโมชั่นอะไรดีๆนะคะ ก็ทักไปได้ที่ ไลน์ at ดอกเตอร์ Joy Beauty Clinic นะคะ จะเช็ดหน้าไปเรื่อยๆดีไหมทุกคน อยากให้เช็ดหมดเลยปะ อยากให้เช็ดหน้าหมดเลยไหมคะ แต่คนถามว่าใต้ตาหมอดำไหมคะ นี่เขียนให้ดูนะ ใต้ตาหมอทำยังไงถึงไม่ดำคะนะคะ หลายคนมีปัญหาเรื่องใต้ตา พอล้างเครื่องสำอางออกมาปุ๊บเนี่ยจะเห็นนะคะ ในเรื่องของตัว รอยดำหรือว่าความลึกต่างๆนี่เห็นปะ ที่เช็ดออกมา แต่ว่าไม่ค่อยมีแล้วเพราะว่า หมอเนี่ยได้เติมฟิลเลอร์นะคะ ใต้ตาเพื่อแก้เรื่องของความร่อง แต่ว่าร่องตรงนี้จะเหลือเล็กๆ คือเป็นเรื่องของงานผิวนะต้องทำอย่างนี้ให้ดู คือมันจะมีงานผิวตรงนี้อยู่นิดนึงที่หมอกำลังฉีดวิตามินอยู่ แต่ถามว่าตรงนี้น่าเกลียดไหมที่เช็ดออกหมดหมอก็โอเคนะ เอาจริงๆ คือไม่ต้องการให้หน้าแน่นไง เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณเนี่ยอยากจะดูแลผิวหน้าโดยรวมให้ผิวแข็งแรง ผิวใส ไร้ผด ไร้สิว แต่งหน้าติดดี หน้าไม่แห้ง ไม่มันจนเกินไป และแก่ช้า ให้คุณมาทำมาเดคอลลาเจน เอาอย่างนี้ ให้ลองก่อนว่าดีหรือเปล่า หลายเอาแต่พูดก็พูดนะ ลองแล้วเนี่ยไม่มีใครเลิกสักคน ติดใจทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากมีผิวหน้าดีแบบหมอ คือหมอฉีดเองมาสามปีแล้วไงถ้าไม่ฉีดเองไม่กล้าพูด แล้วตัวยาทุกตัวหมอลองก่อนนะคะ แล้วอันนี้คือจะมาบอกว่าเพิ่งฉีดตัวหน้าฉ่ำโกลไปเมื่อประมาณ วัน สี่วันแล้วอะ สามสี่วันแล้วอะ วันพฤหัสที่แล้วนะคะ ก็จะให้เห็นว่าผิวอะค่ะ มันก็จะชุ่มชื้นขึ้น แล้วก็มีความ glow แล้วก็ดูเงาขึ้นนิดนึงนะคะ แต่ตัวนี้ยังไม่มีขายนะคะ หมอจะขอลองให้ครบครบคอร์สหรือว่าครบโดสก่อนคือประมาณ สี่ ครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นตัวฉ่ำวาวให้รออีกนิดนึงอดใจไว้นะคะกำลังหาผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดมาให้จริงๆ แต่ถ้าใครอยากหน้าใสไร้สิวไร้ผด โดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ยที่มีปัญหาในเรื่องของการใส่แมส อันนี้เจอเยอะมาก คือคนใส่แมสปุ๊บเนี่ยในแมสนะคะมันจะมีสารบางอย่างที่มันจะทำให้กระตุ้นเกิดสิวเกิดผดขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นสิวเป็นผดหมอใส่แมสทุกวันนะ แต่ว่าจะไม่ค่อยมีสิวเพราะว่าหมอฉีดมาเด้ไง คือการฉีดมาเด้ของหมอค่ะ ไม่ได้ฉีดเพื่อรักษา หมอฉีดเพื่อป้องกัน หมอจะไม่ยอมให้สิวขึ้นหน้าเด็ดขาด เพราะฉะนั้นเนี่ยสิวไม่ขึ้นหมอก็ต้องดูแลไว้ก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่อยากให้สิวขึ้นก็มาทำแบบหมอหรือมาป้องกันไว้ได้นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถทักได้ที่ ไลน์ แอด แอทไซน์ ดอกเตอร์จอย บิวตี้คลินิก เพื่อที่จะขอโปรโมชั่นพิเศษจากไลฟ์นี้นะคะสำหรับคืนนี้ไม่มีอะไรมากเพราะดึกแล้ว ลาไปก่อนพรุ่งนี้ต้องตื่นมานั่งสมาธิ บ๊ายบาย